ยามาฮ่านำสื่อมวลชนต้อนรับแสตมป์-อภิวัฒน์ วงศ์ธนานนท์เต็งหนึ่งแชมป์เอเชียรุ่น หกร้อย คุณวีรพงษ์ธนากิจจานนท์ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายกีฬายานยนต์และคณะผู้บริหารระดับสูงบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดพร้อมด้วยคณะสื่อมวลชนร่วมต้อนรับแสตมป์-อภิวัฒน์ วงศ์ธนานนท์นักแข่งในสังกัดยามาฮ่าไทยแลนด์เลสซิ่งทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ทวีปเอเชียในรายการ Asia Road Racing Championship สองพันยี่สิบสี่ ในรุ่นซูเปอร์สปอร์ต หกร้อย ซีซี กับ Yamaha Techne Racing Team Asia โดยในสนามที่ ห้า นั้นทำการแข่งขันกันที่เซปัง International Circuit ประเทศมาเลเซีย ซึ่งแสตมป์-อภิวัฒน์ก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยครองโพเดียมอันดับ สอง ใน race แรกและคว้าอันดับ ห้า ใน race ที่ สอง ส่งผลให้ดาวบิดหนุ่มไทยนั้นเก็บแต้มนั่งแท่นผู้นำบนตารางคะแนนสะสมในรุ่นซูเปอร์สปอร์ต หกร้อย ซีซี อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คะแนน ทิ้งอันดับที่ สอง อยู่ที่ สิบสี่ คะแนน กลายเป็นเต็งหนึ่งที่คว้าบัลลังก์แชมป์ประจำปีของศึกดวลความเร็วระดับทวีปในฤดูกาลนี้ไปครอง โดยการแข่งขัน Asia Road Racing สนามสุดท้ายจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ แฟนความเร็วร่วมส่งแรงเชียร์และกำลังใจให้แสตมป์-อภิวัฒน์ วงศ์ธนานนท์ได้ที่ Facebook Yamaha Thailand Racing Team
ครับก็ตอนนี้ถือว่าถือว่าใกล้เต็มร้อยครับใกล้เต็มร้อยก็ยังมีเจ็บอยู่นิดหน่อยช่วงช่วง free practice แรกที่ที่ขี่ครับเพราะว่าสนามนี้ค่อนข้างใช้ใช้ข้อมือค่อนข้างสูงครับและช่วงดันโค้งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับใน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 การในการทดสอบเรื่อยๆครับในเรื่องของสภาพ track ด้วยครับเพราะตอนเช้ามีฝนตกลงมาครับแล้วก็ track track มันเหมือนมันอมน้ำมันอยู่ด้วยแล้วก็ setup เราเราได้เปลี่ยน setup จากวันเสาร์ไปด้วยเพื่อที่จะดูดูทิศทางว่าเราน่าจะคุยกับทีมช่างแล้วก็ครูเชฟว่าอยากอยากจะพัฒนาให้ให้ไปได้เร็วกว่านี้เพื่อหลุดจากกลุ่มหลังอะไรเงี้ยครับแต่ก็ ช่วงลงไปรอบแรกก็ถือว่าทำทำผลงานได้ดีอยู่ครับแต่ช่วงกลางๆเหมือนรถรถเราสไลด์ค่อนข้างเยอะแล้วก็เราพยายาม control ด้วย ก็ตอนนี้ก็ถือว่ามันก็ยังคาบเกี่ยวอยู่ในเรื่องของคะแนนครับแต่ก็พยายามที่จะทำผลงานในสนามบ้านเราให้ดีที่สุดครับแล้วก็ อยากจะคว้าแชมป์ในบ้านเราให้ได้ครับก็จริงๆผมว่าเน้นทุกสนามอยู่แล้วครับแต่เนื่องด้วย race สองมันมารุมมาตุ้มค่อนข้างเยอะ ผมก็พยายามเอาตัวรอดจากตรงนั้นให้ได้มากที่สุดครับและหวังเรื่องคะแนนด้วยแล้วก็พยายามที่จะพยายามที่จะเก็บคะแนนให้มาสู้ที่ถึงบ้านเราครับผมคิดว่า performance นี่ค่อนข้างดีเหมือนกันทั้งทั้งยามาฮ่าไทยแลนด์แล้วก็ยามาฮ่าเทคนี่ครับแล้วก็เนื่องด้วยของผมได้ crew chief เป็นคนไทยด้วยพี่วิทย์กับพีครับแล้วก็ได้ช่างของมาเลที่เขามีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะทำให้การทำงานค่อนข้างดีครับแล้วก็การทำงานต่อเนื่องกันได้ได้ด้วยดีครับถือว่าคะแนน gap ก็ตอนนี้ค่อนข้างค่อนข้างดีกว่าคันตาตอนก่อนสนามนี้ครับว่าซึ่งมีแปดคะแนนอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งตัวผมคิดว่า race สองผมน่าจะทำได้ดีกว่านี้แต่เนื่องด้วยหลายๆอย่างที่สภาพอากาศด้วยแล้วก็ในเรื่องของการ set up รถที่ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่แล้วก็พยายามที่จะต่อสู้กับทางคู่แข่งข้างหน้าแล้วก็เกิดอาการช่วงรอบสุดท้ายมีอาการ ผิดพลาดนิดหน่อยทางทางระบบเทคนิคครับทำให้เราตกไปอยู่ที่ห้าก็ถือว่าผลงานวันในกลับกลับมาในครั้งนี้ก็ถือว่าเราเก็บแต้มมาได้ค่อนข้างดีครับ เอ่อเราน่าจะมี test ในช่วงต้นพฤศจิครับ แล้วก็เราจะไปเก็บข้อมูลอีกทีที่สนามบุรีรัมย์ครับ แล้วก็จะพยายามเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ พร้อมสำหรับการแข่งขันครั้งสุดท้ายครับก็ฝากแฟนๆนะครับที่ของแฟนๆยามาฮ่านะแล้วก็แฟนๆที่ชอบความเร็วนะครับยังไงก็ติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็ยามาฮ่าไทยแลนด์เรซซิ่งทีมนะครับในช่วงต้นเดือนธันวานะหกถึงแปดธันวานะครับก็จะทำการแข่งขันที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับยังไงก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ